สวัสดีครับ วันนี้ก็อากาศยามเย็นเช่นเคยนะครับ ช่องน้องแตงโมนะครับ ขอกราบสวัสดีคุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่าน แล้วก็ผู้ที่มารับชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็ยามเย็นเช่นเคยนะครับ หลังจาก ไลฟ์สดนะครับ อาหารนะครับของ น้องแตงโมนะครับ เพื่อ เอ่อให้น้องได้รับประทานนะครับ อาหารว่างอาหารของหวานนะเสร็จสับเรียบร้อยนะครับ วันนี้พ่อควานก็ จะพาน้องแตงโมนะครับ เลาะ เที่ยวเดินออกกำลังกายเหมือนเช่นเคยนะครับ ทุกวันนะครับ ยามเย็นเช่นเคยนะครับ ตอนเย็น พ่อควานก็จะพาน้อง เดินออกกำลังกายทุกวันนะครับ แล้วก็เลาะเดินเที่ยวเดิน กินหญ้านะครับ หรือว่ากินกอไผ่ไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็ พิเศษหน่อยครับ เดินทางไกลนะครับ พาน้องเลาะมากินกอไผ่นะครับ นี่ครับ น้องก็วันนี้ได้กินอาหารของคุณแม่ก็ อย่างอร่อยอร่อยนะครับ เป็นของว่างเป็นของหวานนะครับ นี่ครับ วันนี้จะพาน้อง มากินอาหารหลักของน้องนะครับ คือหญ้าแล้วก็ ต้นกอไผ่นะครับ ทุกอย่างนะครับ อาหารว่างนะอันนี้เป็นอาหารหลักของน้องนะครับ น้องแตงโมนะครับ นี่ครับ น้องก็วันนี้นะครับ วันนี้พิเศษหน่อยครับ จะพาน้องเดินเลาะนะครับ เดินทางไกลนิดนึงนะครับ จากที่พักน้องนะครับ เพราะว่า จะพาน้องเดินเที่ยวทุกวันนะครับ ที่คุณแม่ เอฟ ซี คุณพ่อ เอฟ ซี นะครับ ที่ต้องการให้น้องได้ออกกำลังกายนะครับ เพื่อบำรุงท้องบำรุงครรภ์ให้น้องนะครับ เพราะว่าน้องก็ขาไม่ค่อยดีนะครับ น้องแตงโมนะครับ ขาน้องจะยาวข้างหนึ่งสั้นข้างหนึ่งนะครับ แล้วก็ พ่อควานแม่ควานก็อยากจะให้น้องได้ออกกำลังกายทุกวันนะครับ เพื่อ จะได้ยืดเส้นยืดสายนะครับ นี่ครับ แล้วก็จะให้น้องได้กินอาหารแบบแปลกๆนะครับ เพราะว่า น้องจะกินหญ้าอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับ น้อง ต้องกินไปเรื่อยๆนะครับ ทุกอย่างนะครับ ช้างทุกเชือกต้องกิน ของที่ เขาชอบนะครับกอไผ่ที่สุดก็กอไผ่คืออาหารที่ชอบของน้องนะครับ ชอบมากนะครับ วันนี้มาเชือกเดียวนะครับ จะให้คุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านได้รับชมนะครับ แต่เมื่อวานก็ฝนตกนะครับ เมื่อวานฝนตกหนักมากนะครับ ดูนะครับขนาดในคลองนี่ก็ นี่ครับ แต่ก่อนมีหญ้านะครับ เดี๋ยวนี้ไม่มีหญ้าเลยครับ ในคลอง เพราะว่าน้ำไหล พัดหญ้าไปหมดเลยนะครับ นี่ครับ จะให้น้องได้กินอย่างอร่อยๆนะครับในตอนเย็นนะครับยามเย็น เพื่อให้น้องได้ออกกำลังกายด้วยนะครับแล้วก็ บำรุงท้องไปด้วยนะครับเพราะว่าให้กินแต่ของหวานก็ไม่ได้นะครับต้องให้กินอย่างอื่นด้วยนะครับผสมประสานกันไปนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณคุณแม่ทุกท่านนะครับที่มารับชมช่องน้องแตงโมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นสะพานบุญให้น้องนะครับ น้องจะขายอาหารออนไลน์ แล้วก็ ขายของหวานอาอาหารออนไลน์นะครับ จันทร์ถึงศุกร์นะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายของอาทิตย์นะครับ อาทิตย์หนึ่งน้องจะขายห้าวันนะครับเพื่อ บำรุงท้องบำรุงครรภ์นะครับแล้วก็บำรุงน้ำนมให้น้องนะครับ คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ก็เออคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ก็ขอขอบคุณอย่างสูงนะครับที่มาช่วย มาเป็นกำลังใจนะครับ มาเป็นสะพานบุญให้น้องแตงโมขอบคุณอย่างสูงด้วยนะครับทุกๆท่านนะครับ นี่ครับ น้องก็จะได้กินแบบอย่างอร่อยๆนะครับ กอไผ่นะครับ ครับวันนี้น้องอิ่มนะครับเพราะว่าน้องไม่ค่อยดื้อเท่าไหร่นะครับวันนี้ครับ เพราะว่าคุณแม่ เอฟ ซี ได้ช่วยอาหารน้องให้คะแนนน้องนะครับเยอะมากครับวันนี้ครับขอบคุณมากนะครับคุณแม่ทุกๆท่านนะครับวันนี้น้องไม่ค่อยดื้อนะครับเพราะว่า น้องอิ่มนะครับ บางครั้งบางวันนะครับน้องจะดื้อนะครับ กินอาหารไม่อิ่มน้องจะดื้อนะครับ เล่นไปเรื่อยนะครับ ตามภาษาของแกนะครับ โมยบนสูงละบนสูงละขึ้น ทวน ขึ้นละขึ้นสูง โม บนสูง บนละขึ้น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  ขึ้น ขึ้น บนสูงบนสูงไอ้ นี่เนาะ อีสาวงาม บนสูงบนสูง ขึ้น ขึ้นลง บนสูงสูงขึ้นลงแล้วขึ้นขึ้นลง ขึ้น ขึ้นลง ขึ้น ตั้งแต่น้องอยู่เชียงรายสมัยก่อนนะครับ น้องตัวเล็กกว่านี้นะครับอยู่ประมาณปีสองปีกว่านะครับหรือสามปีนี่แหละครับ ก็ไผ่ขนาดนี้น้องเหยียบลงมาหมดเลยนะครับ น้องเหยียบมากินหมดเลยนะครับถ้าว่ามัดตอนกลางคืนนะครับ นี่ถ้าว่าน้องได้มัดตอนกลางคืนน้องก็จะเหยียบลงมาหมดเลยนะครับ เพราะว่า น้องชอบมากครับ เพราะว่าน้องแต่ก่อนน้องก็อยู่ลำปางนะครับโออยู่ จังหวัดตากนะครับอำเภออุ้มผางนะครับอยู่บ้านตำบลแม่จันนะครับ ที่น้องได้ซื้อมานะครับ น้องได้เก่งมากนะครับการ อยู่บนดอยบนเขานะครับแต่วันนั้น น้องได้พลาดท่านะครับลงมาจากเขานะครับตอนที่ อยู่กับผมนะครับอยู่ที่เชียงรายผมได้ซื้อมานะครับ แต่น้องได้พลาดท่านะครับฝนตกหนักนะครับแต่น้องไปกินกอไผ่อย่างนี้แล้วครับแต่ว่าลื่นถลายรถตกเขานะครับขาน้องเลย พลิกนะครับหรือว่า ยาวข้างหนึ่งสั้นข้างหนึ่งครับตั้งแต่น้องเล็กๆนะครับ ถอยละถอยกินนักเยอะๆฮะนี่ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าโมฮ่า ฮ่านี่ฮ่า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  โมเอ้ย เยอะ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  ไอ้ ฮ่านี่ฮ่าละฮ่านี่ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่านี่ฮ่าจ่าจงได้ไหม ไอ้กอด เยอะเยอะ เยอะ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 จ่าเพียงนี่นะ เยอะกันเยอะ โอ้ย นี่นี่จ่าเพียงนี่มามามา เร็วเร็วเร็วมาเลยฮะ นี่จ่าเพียงนี่ มา นี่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 เยอะเยอะ นี่เบนมาหัว หัว เบนหัวมา มา เออมา ทำหลักนี้แล้ว นะ เบนหัว ขึ้นลงบนสูงไปขึ้นเลย บนสูงขึ้นไปบนสูงขึ้น มวยไป ขึ้นลง ขึ้นลง เออ เออ เออเออเออ เออขึ้นลง ขึ้น เออ มวย เออ เออทีละเออเออ ขึ้นลง เออขึ้นลง เออ เออ หักดึงมวย ไปไปมวย ทีละกี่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  กี่ขึ้นลงมวยบนสูง บนสูงบนบน สูง บนสูงมวยขึ้น สูง เฮ้ยดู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  นี่ละ บนสูงบนสูง ขึ้นลงดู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  ดูมวยเออขึ้นลง ขึ้นมวยเวทมวยมาเวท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 ถอยถอย ถอยไม่ต้องดูดู โอ้ยโม เวทมวยดูดูดู ดู ดู ดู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  บนสูงขึ้นมวย เออบนสูงบน สูงมวย ขึ้น เออ ขึ้นลง ด้วย ขึ้น ขึ้นลงมา ด้วย ด้วย มาไป เดิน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  เออ อันนี้ กินเลยลูก บนสูงบนสูงไปหน้าไป หน้าไปขึ้นมวยเออมวยเป็น ขึ้นลง เอ๊ะ มวยดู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  ดูดูดูมวยบนสูงบนบน สูง หน้าไป หน้าไปอีก ขึ้นลง มวย มวยเป็นมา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  มวยมามา ผิดที่ผิดที่ มวยดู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 เขาทำดู โอ้ จ้าจี เดินมามามา มาดูบน ดูครับ เออจ้าจี เออจ้าเลย มาละมามา จ้าเลย บนสูงมวยพี่ไอ้ ไปไหนลูก เฮ้ย เอ๊ ขณะนี้น้องได้ยินเสียงอะไรสักอย่างนะครับ บนสูงบน สูง เหมือนน้องจะได้ยินเสียงอะไรสักอย่างนะครับในขณะนี้นะครับ เหมือนเสียง แปลกๆนะครับ พ่อควานก็ยังไม่รู้นะครับว่าเป็นเสียงอะไรนะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับช่วยติดตามช่องน้องแตงโมด้วยนะครับคุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ วันนี้จะพาน้องเดินเลาะเที่ยวนะครับออกกำลังกาย ตามที่พ่อควานแม่ควานได้บอกคุณแม่ เอฟ ซี ไว้นะครับว่าจะเดินเลาะเที่ยวออกกำลังกายแล้วก็ยืดเส้นยืดสายให้น้องนะครับ คุณพ่อ เอฟ ซี คุณแม่ เอฟ ซี ก็จะทำตามจากคุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ คุณพ่อควานแม่ควานก็จะทำตามคุณแม่ทุกๆท่านนะครับ ที่คุณแม่ต้องการนะครับยังไงก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับติดตามช่องน้องแตงโมด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ